สวัสดีค่ะ กับหลานสาวนะคะ ก็หลานคนเล็กอีกคนนึงเล่นโทรศัพท์นะคะวันนี้เราก็จะมาย่านแบบว่าชนบทนิดนึงนะคะจะเป็นไร่ไม้ไร่ไม้ไร่อ้อยไร่มันสำปะหลังนะคะจะเป็นแบบว่า แหล่งภูปอนะคะแล้วมาทำอะไรกันคะกับหลานๆพี่ตองมาลาเหรอไม่นะคะพี่ตองคือ Delivery นะคะแถวโซนอังกฤษเอ้ยไม่ใช่แถวโซนกาฬสินธุ์นะคะจะสามารถไปส่งของวันนี้จะไปส่งสมุนไพรกับคอลลาเจนอีแล้วก็สบู่ซิกตี้ดีเอนะคะที่เลยบ้านป่านกขาไปนิดนึงอำเภอสมเด็จนะคะก็จะไม่ไกลจากพี่ตองมากเราส่งค่ะ Delivery ส่งทุกที่นะคะพี่ตองคะงานสมุนไพรสองกล่องอุ้ยดูดีขายดีปังเวอร์นะคะ ก็ จะส่งนะคะแล้วก็มีคนนึงนะเป็นลูกค้าที่อยู่ต่างประเทศ นางว่าพี่ตองเดี๋ยวสิ้นเดือนหนูจะกลับไปอยู่ไทยแล้วเอ้ยหนูจะกลับบ้านแป๊บนึงหนูจะเลยไปเอาของที่บ้านพี่ตองรถมานะคะเพราะรีวิวให้ดูแล้วบ้านพี่ตองจะไปสต็อกของเยอะมากนะคะคอลลาเจนมีทุกอย่างยาสีฟันทองคำ อ่าครีม เอ็ม เจ หน้านี่ดูหน้าดิ เอ็ม เจ อันนี้ผอมลงอ่าลดจากเมื่อก่อนเยอะมาก แปดเก้า กิโลนะสมุนไพรคุณนวลมณีก็ให้หลานกินด้วยหลานก็ผอมก็สวยนะคะส่วนผิวนางขาวมากดูผิวพี่ตองเมนสูสู้นางได้เลยคอลลาเจนนะคะนางกินแค่ไม่ถึงกล่องนางก็สวยได้แล้วนะคะ แต่สำหรับพี่ตองคือผิวดำมากต้องแบบว่าเน้นเยอะให้เยอะกว่านี้นิดนึงนะคะดูผิวนะคะออร่าเริ่มมาแล้วกินเช้าเย็นนะคะ ก็เดี๋ยวขอตัวนะคะขับรถเอ้ยไม่ใช่สิเรานั่งหลานขับเลี้ยวเลี้ยวขวาตรงตรงตรงนี้ค่ะ เป็นคนบอกทางหลานหลานไม่รู้จักทางหรอกเรามาส่งทุกที่ไง อันนี้จะเป็นอ่า ปู่ภูปอนะคะที่พี่ตองชอบมาไหว้นะคะแล้วก็จะมีงานประจำปีที่นี่นะคะจะมีวัดอยู่บนเขา ก็จะมาเที่ยวกันกลุ่มๆนะคะคลิปนี้จะลงเป็นลงใน YouTube นะคะเพราะว่าไม่ได้ลง YouTube นานมากนะคะ ส่วนของอยู่หลังรถ ฟังเพลงเบาๆปะ นะวิดูดูผู้ชายฉี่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 อุ้ยตายแล้ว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 เขาทำอะไรกันอ่ะ แถวนี้จะเป็นแบบว่าทางเปี่ยวนิดนึงต้องเอาหลานมาด้วยเพราะว่าผู้ชายเยอะมากกลัวโดนข่มขืนไง ตอนแรกดีไหม มาคนเดียวกูเห็นเขาจะข่มขืนกูเลยอีกดอก ตามถนนไปหาหลานตามทางลาดยางไปนะคะข้างหน้าจะเป็นโรงเรียนเลี้ยวขวาค่ะ ผิวหน้าใสสบู่ซิกตี้ดีเน่ เหลือแค่รอยแล้วใช่ไหมนะดีขึ้นมาไม่ได้ลงรองพื้นนะแต่งหน้าเป๊ะจริงฝั่งนู้นจะเป็นไร่มันสำปะหลังสองข้างทางจะเป็นไร่มันกับไร่อ้อยนะคะโซนอีสานเขาก็จะเป็นแบบนี้อีกฝั่งทางนี้ก็จะเป็นป่านะคะที่มาเก็บเห็ดละโงกเห็ดเปราะนะคะ เนี่ยเห็นไหมไร่อ้อยนะคะ รีวิวให้ดูบ้านนอกนะคะต้องรีวิวให้ดูเยอะๆเพราะว่าอีกประมาณ สองสาม เดือนพี่ตองก็คงจะเข้าไปอยู่กรุงเทพถาวรละคลินิกเปิด คงจะคิดถึงบ้านนอกมากๆดูชุดมาส่งของสิ เรียบร้อยเกิน
เรียบร้อยเหรอ
อืม เพื่อนค่ะสั่งอุ้ยสั่งนางสั่งดีมากนางบอกว่าสมุนไพรเธอดีมากเธอฉันกินแล้วสองน้ำหนักฉันเริ่มลดฉันสั่งเพิ่ม สั่งตั้งแต่ตอนที่อยู่กรุงเทพแหละอันนี้กลับมาถึงบ้านวันแรกก็มาส่งเพื่อนเลย หลานสาวคนเล็กนะคะคนนั้นชอบเล่นเกมมากเป็นแบบว่าเด็กศิลป์นะคะวาดรูปเก่งได้รางวัลดีเด่นด้วยเบอร์นี่นะคะพระจะอยู่ด้านบนของเขานะคะสำหรับใครที่จะแวะมาเที่ยวที่โซนอีสานเดี๋ยวจะพามาปีนเขานะคะ ชอบคลิปแบบว่าสไตล์บ้านๆแบบนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไม่มีอะไรมากไม่ใช่มาขายของ แค่แบบว่ามีเวลาก็เลยบอกเฮ้ยอยากทำคลิปดีกว่าจะได้ลง YouTube เพราะไม่ได้ลง YouTube นานมากเดี๋ยวเพื่อนๆที่อยู่ใน YouTube บอกว่าพี่ตองไม่ลงแล้วเลิกติดตามฝากติดตามกันด้วยนะคะ สองข้างทางนะก็จะมีแบบว่าข้าวข้าวที่นี่เขาจะเป็นแบบว่าใช้หวานนะคะไม่ดำแล้วยุคใหม่เขาใช้หวานเอานะคะฝั่งนี้ก็จะเป็นไร่อ้อย ส่วนข้างหน้าก็จะเป็นโซนของโรงเรียนนะคะอยู่ในป่า นี่นะคะโรงเรียนภูปอวิทยานะคะ ตรงไปหาหลาน ตรงไปเรื่อยๆจะเจอหมู่บ้านป่านกขาบค่ะ อีดอกถ้าจะโรงเรียนอยู่ในป่าอย่างนี้โดนข่มขืนตายตั้งแต่เด็กไม่มาเรียนหรอกค่ะกลัว แรดดีไหม อ่า โอเคเพื่อนๆอย่าลืมนะคะสนใจสมุนไพรครีม เอ็ม เจ สบู่ซิกตี้ดินเอหรือว่าสมุนไพรกุณมณีนะคะหรือว่ายาสีฟันทองคำ ครีมกันแดด เอ็ม เจ ทุกตัวเลยนะคะของบริษัทนะคะสั่งได้ที่พี่ตองนะคะโซนอีสานถ้าอยู่ใกล้ๆก็จะขับรถไปส่งเลยง่ายๆสบายๆนะคะแต่ถ้าเป็นจังหวัดใกล้เคียงก็สั่งมาเลยนะคะวันเดียวส่ง อี เอ็ม เอส ถึงค่ะคลิปนี้ลาทุกคนไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ อืม